สวัสดีครับ พบกับพวกเรา Team Frigid อีกแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็ยังคงอยู่กับ show match นะครับจาก promo ชุดใหม่นะครับที่กำลังจะมาในอนาคตนะครับแต่ตอนนี้มาเป็น promo ให้ได้จับจองและลองเล่นกันก่อนนะครับจาก วี เอส เอส ศูนย์เก้า แล้วก็ วี เอส เอส สิบ นั่นเองนะครับรอบนี้ก็มาในส่วนของ clan มุราคุโมะแล้วก็ในส่วนของ Oracle นั่นเองครับซึ่งผู้ที่รับหน้าที่ในการบรรยายในคลิปนี้นะครับก็คือผมฟิจิสโทฟูครับ
แล้วผมฟิจิตเพอร์ซนิกครับผม
โอเคนะครับเราก็มาดูกันนะครับสำหรับมุราคุโมะนะครับสายใหม่นะครับชิรายุกินะครับแล้วก็ทางฝั่งของ Oracle ทิงแทงนะครับที่เป็นของสาย Battle Sister นะครับกับ Vanguard ตัวใหม่นะครับที่ทำให้ติด name Battle Sister ที่เคยออกมาก่อนหน้านี้เนี่ยกลับมาเล่นได้ทั้งหมดเลยนะครับจะเป็นยังไงแล้วก็มีรูปแบบสไตล์การ play เป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ทั้งสองฝ่ายก็เลือกไปก่อนไปหลังเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทางฝั่งของ Oracle ทิงแทงนะครับเป็นฝ่ายที่ได้บุกก่อนนั่นเองนะครับ ก็มาดูกันนะครับสำหรับ Accel ปะทะกับ Protect นะครับ แล้วเข้า turn ทางฝั่งของ Oracle นะครับ ride เกียร์หนึ่งมาเป็น promo Battle Sister นะครับคัสซาครับจั่วหนึ่งจาก skill ตัวเริ่มแล้วผ่านเลยครับ
เข้า turn ฝั่งมุราครับผม ride มาครับเป็นตัวเปิดห้าสามครับหยิบ Quick Shield จาก skill ของตัวเริ่มครับแล้วก็เปิดห้าครับหาเกรดสามครับผม จังหวะนี้ได้เป็นชิรายุกิใหม่ครับขึ้นมือมานะครับผม เรียกว่าเป็นฐาน Vanguard ใหม่ครับแต่ทิ้งไปเลยครับผม และ Vanguard หวดครับเท่านี้เลยฮะ เช็คไปเป็นคีย์ครับผมสอง dam ฮะตกมาไม่มี trigger เลยครับแล้วผ่าน turn ครับผม
เข้า turn ทางฝั่งของ Battle Sister นะครับไหลลงมาเป็น Orange Jet ที่ยิงสิบสอง แล้วก็ลงชูแกตนะครับลงมาแล้วใช้ skill เลยนะครับหนึ่ง soul นะครับเปิดดูห้าใบนะครับเลือกเจ็ด สาม หนึ่งใบโชว์แล้วโปะ top นะครับที่เหลือ random สับใต้ deck นะครับตัวเองบวก ห้าพัน แล้วใบที่โชว์แล้วแปะนะครับเป็นในส่วนของอามาเทระสึนั่นเองนะครับจากนั้น skill ของอามาเทระสึก็ standby ต่อนะครับบายตัวเองบวก van ไป หมื่น แล้วก็อีกหนึ่ง cri นะครับ แล้วจังหวะนี้จะไปแค่นี้เลยหรือเปล่านะครับ แล้ว call ลงมาเป็นชูแกตอีกทีนึงนะครับ Battle Sister ใบนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ skill หนึ่ง soul ครับ เปิดห้าโชว์เกรดสามนะครับแต่จังหวะนี้ไม่เจอนะครับที่เหลือก็ random แล้วก็สับใต้ deck ลงไปนะครับ เดี๋ยวตัวเองบวกอีก ห้าพัน ครับ แล้ว call ลงมาเป็น Battle Sister ใบใหม่นะครับเป็นโทริฮัสนะครับลงมานะครับโชว์ top deck ถ้าเป็นแบสซิตนะครับหยิบขึ้นมือได้แล้วบวก ห้าพัน ครับ call rear guard มา boost แล้ว vanguard โหดเลยนะครับ สองหมื่นสี่พัน อ่า สองหมื่นสองพัน ครับสอง critical โจมตีไปที่ vanguard ทางฝั่งมุราให้มาเป็นคีเซนในแนวการ์ดมิดเลยนะครับเช็คมาไม่มีอะไรนะครับ แล้วเอา rear guard ฝั่งนี้นะครับ หมื่นเจ็ดพัน สองหมื่นสองพัน นะครับโจมตี vanguard นะครับ ทางฝั่งมูราให้การ์ดมา หมื่นห้าพัน นะครับ แล้วฝั่งนี้แรงกว่าอีกข้าง ห้าพัน นะครับ take ไปตกเป็น draw trigger นะครับแล้วจบ turn ไปเลยครับ
กลับเข้า turn ในฝั่งของมุราคุโนะครับผม ride มาครับ เป็นตัวใหม่ครับผมเจ้าหญิงเขี้ยวน้ำแข็งครับซึราระฮิเมะครับผม skill มาลงสนามฮะสามารถเสกชิลาจากมือได้ครับผมแล้วก็ตอนจบ turn จะ ดีดตัวที่เสกมาขึ้นมือฮะแล้วก็ลงอีกข้างเป็นจาโคสึเกิลครับเอาเลนี่มานำต่อตูดครับผม แล้วก็ vanguard หวดเลยครับผม เท่านี้และเช็คมาครับ heal trigger ครับผม heal ไม่ได้นะครับผมแต่ส่งพลังให้ชิรายุกิครับ แต่อีกฝั่งครับตกเป็น critical trigger ครับ และเอาชิราหวดครับ สองหมื่นสองพัน ครับขอ ห้าพัน เท่านั้นได้มา ห้าพัน ครับผม และเหมือนจะกด skill ครับผมแต่ยังก่อนครับผม Vanguard ต้องขอติดชื่อชิรานะครับผมแล้วก็ลบหมื่นมาตอนนี้ก็ไม่มีประโยชน์อยู่ดีฮะ ฝั่งยืน สองหมื่นสองพัน นะเอาจากโกสึตีครับ จากโกสึเกิลตีไม่คิดครับผม เปิดครับหาชิราครับผม และหยิบเป็นชิรายุกิร่างเก่าขึ้นมาฮะ และเลนนี่บาดามครับเอาเข้า soul ครับดีดชิราครับ จากหลุมขึ้นมือและตอนจบ turn จากซึราระฮิเมะครับผมดีดขึ้นมือและผ่าน turn ครับผม
แล้วทางฝั่งออร์เคิลนะครับ ride ลงมาเป็นโฟร์เมดนะครับ แบสซิตตัวใหม่เล่นเป็น Protect One แล้ว skill ไม่ลงสนามนะครับบาสโซนะครับจั่วหนึ่งนะครับแต่ถ้า van เป็นแบสซิตจะได้จั่วเพิ่มอีกหนึ่งใบนะครับ ก็เหมือนจั่วสองนะครับ แล้ว call ลงมาเป็นชูเกตอีกรอบนะครับแต่ดูเหมือนว่าจะยังไม่กด skill หรือเปล่าเพราะว่า soul ไม่เหลือแล้วนะครับแล้วจังหวะนี้ใช้ skill ของ Vanguard เลยนะครับทิ้งมือหนึ่งใบนะครับจะได้ดูหัวกองนะครับตามจำนวน Battle Sister ชื่อต่างในสนามนะครับ แล้วเรียงได้ตามใจชอบนะครับไว้บนไว้ล่างก็ได้นะครับจังหวะนี้มีชื่อต่างอยู่สี่ใบนะครับรวม Vanguard ด้วยนะครับ แล้วสองใบไว้บนสองใบไว้ล่างแบบนี้นะครับ แล้วโทริฮัสเห็นดูหัวกองบวก ห้าพัน ครับแล้ว Vanguard หัวแค่นี้เลยนะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน กับอะไรไม่รู้ที่แปะไว้ที่หัวกองสองใบนะครับ ถึงแม้ทางฝั่งมูราจะอยู่แค่ dam เดียว ก็มีแอบบาเซียลแต่เลือก take นะครับแล้ว twin ได้มาจังหวะนี้คีนะครับ ส่งคีให้ van นะครับพลังให้ทางฝั่งของชูเกตด้านขวานะครับแล้วก็ skill ของตัวหลังครับเห็น check trigger จะได้บวกอีกหนึ่งหมื่นครับ โดนไปสอง damage นะครับอีกเช็คมาบอร์ดนะครับ แต่ว่าทางฝั่งมูราก็ไม่น้อยหน้าครับตกเป็น critical นะครับ แล้วเอาชูเกตฝั่งนี้หวดก่อนนะครับ หมื่นเจ็ด สองหมื่นเจ็ดครับ ได้การ์ดมา สองหมื่นครับ แล้วชูเกตฝั่งนี้ที่ boost ด้วยโทริฮัสครับ แรงกว่าอีกข้างนะครับ ห้าพัน นะครับ ได้การ์ดมาอีก สองหมื่น ครับ แล้วผ่าน turn แค่นี้เลยครับ
กลับเข้า turn ทางฝั่งของมูราครับผม และ ride มาครับ หกบุปผาแห่งฝันมายาครับชิรายุกิครับผม เป็น unit ตัวใหม่นะครับผมจาก promo ที่ผ่านมาฮะก็เล่นเป็น Accel ทู ครับผม จังหวะนี้เลือก call มาครับผมเป็นตัวเปิด ห้าห้าสาม ครับ ไม่เจอครับผมตอนนี้ ก็สับ deck กันไปฮะ จะทำยังไงต่อครับทางฝั่งของมุราคุโมะครับผม แล้วจะทำยังไงดีครับผม จังหวะนี้เห็นแอบถือชิราบนมือเยอะครับผม และเหมือนจะเลื่อนขึ้นหน้าไปครับ และซึราฮิเมะครับ เอาลงช่องเลียครับผม จะไปเท่านี้เลยหรือเปล่าครับ ต้องมาดูกันนะครับผม และเท่านี้ครับ จากโคสึเกิลหวดครับผม ตีไม่ฮิตครับผม เปิดเจ็ดครับ หาชิรายุกิครับผม และหยิบมาสองใบครับ สองหน้าเลยครับผม จังหวะนี้ก็สับกองกันไปฮะ และเอาใบหนึ่งขึ้นมือครับ ใบหนึ่งลงหลุมครับ และแวนการ์ดครับผม เห็น unit ตีไม่ฮิตครับผม สามารถลบหมื่นอีกฝั่งได้ครับผม แล้วก็เสกชิราจากหลุมได้ครับ ตัวเปิดห้าห้าสามตอนนี้ก็เห็นมีชื่อซ้ำครับ บวกไป ห้าพัน ครับผม แวนการ์ดหวดก่อนครับ หวดต่อครับผม หนึ่งหมื่นสองพัน เท่านั้นนะ โจมตีใส่ สองพัน เดี๋ยววันนี้ทางฝั่ง Oracle ทำยังไงดีครับผม และเลือกที่จะ take ครับผม First check ครับ draw trigger ครับผม ส่งให้ซึราระฮิเมะครับ จั่วหนึ่งฮะ และ second check เป็นชิรายุกิครับผม damage check ไปไม่มี trigger ฮะ เอาหัวต่อครับผม หมื่นสามฮะ ตีใส่ สองพัน ครับ ขอหมื่นเดียวเท่านั้นฮะ การถามพลังเล็กน้อยครับผม และเลือกที่จะ take ครับผม ไม่มี trigger ฮะ แล้วซึราระฮิเมะหวดครับผม สามหมื่นสี่ฮะ ได้มา สองหมื่นห้าพัน ครับ จบ turn ครับ เอาตัวเองเข้า soul และดีด rear ใบหนึ่งกลับขึ้นมือครับผม เป็นอันผ่าน turn ฮะ
กลับเข้าเดินทางฝั่งแบสซิตนะครับ ride ซ้ำลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ หยิบเป็น Protect One นะครับ แล้วจังหวะนี้นะครับ call ลงมาเป็น Trifle นะครับ อีกหนึ่ง promo ใบใหม่นะครับ ลงมานะครับหนึ่งบาร์นะครับ เปิดห้าครับ ดูการ์ดอ่าขอแพ้เปิดสามนะครับ ดูการ์ดจากหัวกองนะครับ แล้วเลือก call แบสซิตได้หนึ่งใบนะครับ ที่เหลือเรียงไว้บนหัวกองนะครับ แล้วก็เรียงไว้นะครับ แล้ว call ที่ call ลงมาเป็น Trifle อีกใบนะครับ แต่ว่าอีกใบใช้ skill ไม่ได้ครับ เพราะต้องลงมาจากมือนะครับ แล้วกด skill Vanguard ครับ ทิ้งมือหนึ่งใบนะครับ ดูหัวกองนะครับ ตามจำนวนแบสซิตชื่อต่างในสนามนะครับ แล้วจังหวะนี้นะครับ มีอยู่สี่ใบนะครับที่เป็นชื่อต่างนะครับ จะได้ดูถึงสี่ใบเลยนะครับ แล้วเลือกเรียงได้ตามใจชอบนะครับ แล้วโปะหัวกองไว้แค่ใบเดียวนะครับ ที่เหลือไว้ใต้กองหมดเลยนะครับ แล้วจังหวะนี้นะครับ vanguard อีกฝั่งเป็นเกรดสามแล้วด้วยนะครับ Battle Sister ทั้งสนามจะได้บวก ห้าพัน นะครับ แล้วก็โทริฮัสนะครับ เห็นดูหัวกองจะได้บวกอีก ห้าพัน ด้วยนะครับ แล้วไปแค่นี้เลยนะครับ vanguard หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะครับ กับหัวกองที่แปะไว้แค่ใบเดียวนะครับ ทางฝั่งมุราคุโมะจะทำยังไงนะครับ นี่แอบเห็นว่ามีชิรายุกิเต็มมือเลยนะครับ แล้วตัดสินใจปาเลยนะครับ จังหวะนี้ใช้เป็นชิรายุกิร่างเก่านะครับ โยนลงมาลงช่อง guardian ครับ soul blast สองนะครับ ลบ unit แถวหน้าอีกฝ่ายนะครับสามใบใบละหมื่นเลยนะครับ แล้วโอ้ปาซ้ำอีกใบนะครับ ลบไปหน่อๆนะครับ แถวหน้าโดนลบไป สองหมื่นนะครับ จาก vanguard ของทางฝั่งแบสซิตที่ตีออกแค่ หมื่นสองพัน นะครับ ตอนนี้ติดลบไปแล้วนะครับ แต่ดูเหมือนว่า จะยังการ์ดอยากการ์ดเพิ่มอยู่นะครับ เพื่อความชัวร์นะครับ ในความที่ว่าทางฝั่งออร์เคิลนะขึ้นชื่อของการใส่ critical ใน deck ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วให้การ์ดเพิ่มมาอีก หนึ่งหมื่น เป็นการ์ดมิดเลยนะครับ แล้ว first check มาเป็น heal trigger นะครับ เป็นใบที่ทางฝั่งแบสซิตเรียงกองไว้นะครับ แล้ว promo ใบหลังนะครับ เห็น check trigger จะได้บวกไปหมื่นนะครับ แล้วเลือกโยนให้ทางฝั่งขวาฝั่งเดียวนะครับ แล้ว second check นะบอร์ดนะครับ แต่ว่าทางฝั่งแบสซิตก็อาจจะยังบุกไม่ขึ้นก็ได้นะครับ จังหวะนี้โดนลบแถวหน้าไป สองหมื่น แบบนี้ จะเอายังไงดีครับ จะตีตัดทรัพยากรหรือเปล่า หรือจะดันทุลังตีต่อดีนะครับ แล้วเอาไทเฟิลข้างซ้ายโจมตีก่อนนะครับ เมื่อโจมตีบ่อย ห้าพัน นะครับ แล้วโดนลบไป สองหมื่น ตีออกแค่ สองหมื่นสองพัน นะครับ ตีจากโคสึโกทิ้งไปนะครับ แล้วอีกข้างนะครับ ไทเฟิลนะครับ skill เหมือนเดิมเลยนะครับ รอบนี้ตีตัด rear guard ทิ้งไปหมดเลยนะครับ แล้วจบ turn ไปแค่นี้เลยครับ
ครับเข้า turn ทางฝั่งชิราครับ ride ซ้ำมาครับผม จั่วหนึ่งจาก Accel ทู ฮะ ตอนนี้ soul เหลือแค่สองใบเท่านั้นครับผม แล้วบนมือก็เหมือนแอบเห็นฮะ มีแต่ชิราครับผม ลงมาครับ เป็นชิรายุกิครับ ลงช่อง Accel ฮะ ร่างเก่าครับผม soul blast สองครับ จิ้มแถวหน้าสามตัว ลบไปห้าพันฮะ ขอร่างใหม่ลงอีกข้างครับผม เอาบอลลุมแห่ตีเลยฮะ จังหวะนี้ แล้วจังหวะนี้ครับ Vanguard หัวรุ่นรุ่นครับหนึ่งหมื่นสองพันฮะโจมตีใส่เจ็ดพันครับผม ได้มาเป็นคีเซนครับ First check ไม่มีฮะ Second check ไม่มี trigger เลยครับผม skill ของชิราครับผมที่อยู่ช่อง Vanguard ครับ ลบหมื่นครับ เสกชิราจากหลุมครับ แล้วก็จาก rear guard ครับ ลบอีกหนึ่งหมื่นครับ แต่ไม่ได้เสกครับผมจังหวะนี้ ยืนต้องยืนช่อง Vanguard เท่านั้นครับ ถึงจะได้เสก และจังหวะนี้เอาหมื่นสองครับ โจมตีใส่ลบหมื่นสามครับผม เลขห่างกันเท่าตัวฮะ หนักเลยครับจังหวะนี้ ได้มา สามหมื่น ครับผม แล้ว หมื่นเจ็ดพัน ยัดไปครับใส่ลบ หมื่นสามพัน ครับ และไม่มี trigger ฮะ และอีกค่าหนึ่งครับ ได้เป็น protect ครับผม ทิ้งเป็น protect ไปเลยครับผม จังหวะนี้ผ่าน turn ครับ
กลับเข้า turn ทางฝั่ง Battle Sister นะครับ รอดมาได้แบบหวุดหวิดนะครับ โชคดีที่ปั๊ม protect ต้นเกมมาเยอะนะครับ แล้วยังคง ride ซ้ำนะครับ ลงมาเป็นคนดีคนเดิมนะครับ แต่ว่าจังหวะนี้นะครับ ผลจากการ ride อย่างต่อเนื่องตั้งแต่ต้นเกมนะครับ จะเริ่มออกผลแล้วนะครับสำหรับไทรเฟิลนะครับ ที่ยืนอยู่ในช่อง rear guard นะครับ จังหวะนี้ทางฝั่งของแบสซิตถึงกับ ขอหยิบหลุมมาเช็คเลยนะครับ ว่าทางฝั่งชิลานี้ออกมากี่ใบกันแน่นะครับ เจอหลายใบเลยนะครับ แล้วลงคีย์ที่เป็นแบสซิตลงมานะครับ อุดบอร์ดแล้วกด skill vanguard เลยนะครับ ทิ้งมือหนึ่งนะครับ จังหวะนี้จะได้ดูกองถึง สี่ใบเลยนะครับ เอาห้าใบนะครับ ขออภัยนะครับ เพราะว่าคีย์ก็ติดแบสซิตนะครับ แล้วเลือกโปะสามใบไว้ top นะครับสองใบไว้ใต้นะครับ แล้วบวกทุกตัวไป ห้าพัน นะครับ เหมือนเดิมนะครับ แล้วเช่นเคยนะครับโทริฮัสก็จะได้บวกอีก ห้าพัน ด้วยนะครับ เห็นการส่องกองนะครับ ก็เลี้ยงโปะกองอย่างมั่นใจแบบนี้ แล้วเอา vanguard หวดรุ่นๆเลยนะครับ หมื่นเจ็ด สองหมื่นเจ็ด ครับ ทางฝั่งชิราให้มาเป็น พี จี ทิ้ง พี จี นะครับ เหมือนรู้ว่าจะโดนอะไรนะครับ แล้ว first check นะครับ เป็นคีนะครับ ส่งคีและพลังให้ทางฝั่งของไทรเฟิลด้านซ้ายนะครับ แล้ว promo ด้านหลังเห็น check trigger บวกอีกหมื่นนะครับ แล้วโอ้โห double critical นะครับ ไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่ครับ ดูกองไปถึงห้าใบนะครับ ค่อนข้างลึกนะครับ การเรียงสองคีย์ไว้หัวกองนี้น่าจะไม่ใช่เรื่องยากเท่าไหร่นะครับ แล้ว เอายังไงดีครับ เหมือนเอาชัวร์นะครับ เอาฝั่งขวาตีก่อนนะครับสำหรับไทรเฟิลนะครับ แล้วกด skill เมื่อโจมตีนะครับ ปกติบวก ห้าพัน นะครับ แต่สามารถจ่ายคอร์สเพิ่มเติมได้ด้วยการ soul blast เกรดสามนะครับ ห้ามใช้พิทักษ์นะครับ มากาดนะครับ กลายเป็นว่าบังคับกาดสดนะครับ แถมยังมีไทรเฟิลที่ห้ามพิทักษ์ด้านซ้ายที่อมคีถึงสองคีนะครับ รวมๆสามคีกับพลังที่ค่อนข้างจะรุนแรงนะครับ ทางฝั่งชิรายุกิก็ไส้แห้งนะครับ soul ไม่มีนะครับ ทางฝั่งแบสซิค่อนข้างมั่นใจนะครับ ว่าคงไม่โดนปาชิราอีกแล้วนะครับ นี่ครับ เหมือนเหมือนเมื่อกี้จะลืมบวกเต่านิดหน่อยนะครับ แล้วโจมตีเลยนะครับ จังหวะนี้ แล้วดูเหมือนว่าทางฝั่งชิราจะเลือก take เลยนะครับ แล้วเลนซ้ายโจมตีนะครับ skill เหมือนเดิมครับ แอบเห็นว่าในมือไม่น่าจะกาดพอนะครับ แล้วเลือก take เลยนะครับสามคีนะครับ แล้ว damage ที่หนึ่งไม่มี trigger นะครับ แล้ว damage ที่จบเกมไปที่เรียบร้อยนะครับ เป็นชัยชนะของทางฝั่ง Oracle Think Tank สาย Battle Sister นั่นเองนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ show match ในคู่นี้นะครับ ที่เป็นการปะทะกันนะครับ ระหว่างทางฝั่งของมุราคุโมะนะครับ สายชิรายุกิ promo ใบใหม่จาก วี เอส ศูนย์เก้า นะครับ แล้วก็ทางฝั่งของ Oracle Think Tank นะครับ สาย Battle Sister นะครับ จากทาง promo ใบใหม่จาก วี เอส สิบ นั่นเองนะครับ หลังจากชมคู่นี้จบไปนะครับ ทางฝั่งคุณประสนิกนะครับ คิดเห็นยังไงบ้างครับ กับชิรายุกินะครับ อีกหนึ่งสายใหม่ของมุราคุโมะที่ออกมาให้เล่นในตอนนี้กันครับ
ก็สำหรับมุราคุโมะสายชิรายุกินะครับผมถึงจะบอกว่าสายใหม่ แต่ก็ชื่อ เก่าอยู่ดีนะครับผมเพราะว่าตัวชิรายุกิใหม่เองนะครับผมอย่างตัวหกบุปผาแห่งฝันมายาชิรายุกินะครับผมก็มี คอนที่ว่าจากในกองการ์ดและ drop zone นะครับผมนับตัวเองเป็นชิรายุกิชื่อเก่าด้วยนะครับผมก็เรียกได้ว่าเพิ่มความสามารถในการบุกขึ้นมาเพิ่มเติมนะครับผมให้กลายเป็น deck ได้มากขึ้นครับสำหรับตัวของชิรายุกิครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเกรดหนึ่งใหม่ที่เอาลงมาช่อง van นะครับผมเปิดเจ็ดหาชิราได้ครับผมตัวเกรดสองที่ลงช่อง van มาสามารถเสกชิราจากมือเพื่อจะโหมเกมได้ตั้งแต่ต้นเกมนะครับผม แล้วก็ตัวเกรดสามใหม่เองของชิรานะครับผมที่เพิ่มเกมบุกแล้วก็ลดพลังสร้าง wave ได้เพิ่มเติมนะครับผม ก็เรียกได้ว่าเป็นขุมพลังใหม่ครับที่ออกมาบวกทั้งเกมรุกและเกมรับได้ในใบเดียวนะครับผมเนื่องด้วยว่าตัวของชิรายุกิใบใหม่เองนะครับผมก็ยังคงมี skill ครับที่เมื่อลงช่อง guardian นะครับผม soul blast สองครับจิ้มแถวหน้าของอีกฝั่งตัวหนึ่งครับลบสามหมื่นได้จนจบการต่อสู้นะครับผม ก็เปลี่ยนจากตัวเดิมครับที่ลบหมื่นสามตัวกลายเป็นจี้จี้ที่ตัวเดียวนะครับผมหายไปถึงสามหมื่นได้เลยนั่นเอง ก็เรียกได้ว่าเหมือนมีคริ Sentinel มาเพิ่มในมือเพิ่มอีก ใบหนึ่งนะครับผม แต่ว่าตัวของ deck เองครับก็ยังคงประสบปัญหาเดิมนะครับผมที่ว่าทั้งตัวเก่าและตัวใหม่ครับกินทีละสอง soul นะครับผม ไส้ก็จะค่อนข้างแห้งนิดนึงครับผมสำหรับตัวของ deck ชิรายุกินะครับผมถ้าปิดเร็วไม่ได้ ก็มีสิทธิ์ที่เกมรับเราจะเสียนะครับผมเพราะว่าตัวของ soul นั้นมีไม่พอที่จะจ่ายสำหรับ cost ของชิรายุกินะครับผมแล้วก็ mechanic ในการทำ wave นะครับผมของชิรายุกิใบใหม่นะครับผมก็ จะเป็น text ช่อง van rear นะครับผมเมื่อเห็น unit ของคุณตีไม่ฮิตนะครับผมถ้าตัว vanguard ของคุณติดชื่อชิราครับสามารถ counter blast หนึ่งครับจิ้ม แถวหน้าอีกฝั่งตัวหนึ่งครับลบหมื่นได้ครับผม แล้วก็ถ้า unit นี้อยู่บนช่อง vanguard นะครับผมก็จะสามารถ call ชิรายุกิจาก drop zone ลงมาได้ครับผมนั่นหมายความว่าการที่จะเล่นท่านี้ก็อย่างน้อยควรมีชิรายุกิติดอยู่ในหลุมไว้สักใบหนึ่งนะครับผม เอามาช่วยในการปั่น wave เพิ่มนะครับผมก็จะประมาณนี้ครับผมสำหรับ deck มุราคุโมะสายชิรายุกิฮะ แล้วสำหรับคุณโทฟูครับผมคิดเห็นยังไงกับ Oracle Think Tank สาย Battle Sister ในชุดใหม่นี้นะครับผมเป็นไงบ้างครับ
ก็สำหรับ Oracle Think Tank นะครับ สาย Battle Sister นะครับ ที่เรียกได้ว่าได้หัวแวนมาแบกสายแล้วนะครับ จากที่ก่อนหน้านี้เนี่ย Battle Sister นะครับ ก็ได้ออกมาประปรายบ้างแล้วนะครับ ในชุดต่างๆของทางฝั่ง Oracle Think Tank นะครับ แต่ก็ไม่ได้เล่นเป็นตัวหลักสักเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ก็ได้แวนตัวใหม่นะครับ อย่าง Battle Sister f r o m a t e นะครับ ที่เป็นแวนการ์ดติดใน Battle Sister แท้แล้วนะครับ ที่ทำให้ทางฝั่งของ Battle Sister เนี่ยกลับมาเล่นได้นะครับ กับความสามารถที่สามารถจั่วนะครับได้ถึง turn ละสองใบเลยนะครับเมื่อลงสนามนะครับ โดยการ counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่งนะครับถ้า van ติด Battle Sister นะครับก็สำหรับสาย Battle Sister แล้วก็ต้อง van ติด Battle Sister อยู่แล้วก็เลยมีค่าเท่ากับเหมือนการจั่วสองนะครับก็จั่วเยอะสมกับเป็น Oracle Think Tank อยู่แล้วนะครับ บวกกับอีกความสามารถหนึ่งนะครับที่ สามารถดูหัวกองนะครับได้ตามจำนวน unit ที่ติดชื่อ Battle Sister ชื่อต่างในสนามนะครับ ซึ่งถ้า set up ดีๆเนี่ยสามารถดูลึกได้ถึง หก ใบเลยนะครับ แล้วเราก็สามารถเรียงหัวกองนะครับ จากจำนวนการ์ดที่เราดูเนี่ยยังไงก็ได้นะครับ ไว้บนไว้ล่างก็ได้นะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วนะครับสำหรับทางฝั่งของ clan Oracle Think Tank นะครับที่ใส่ critical กันเยอะอยู่แล้วนะครับ การได้ดูกองค่อนข้างลึกขนาดนี้เนี่ยจึงเป็นอะไรที่จะไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่นะครับที่จะมีการ set up หัวกองเป็น double critical นะครับ ซึ่งสามารถสร้างเกมบุกได้ที่ค่อนข้างจะรุนแรงแล้วก็น่ากลัวสมกับเป็น clan Oracle นะครับ บวกกับเกรดสองนะครับอย่าง Battle Sister Trifle นะครับที่ออกมาเสริมให้กับเซตนี้เหมือนกันนะครับที่มีความสามารถในการเติมบอร์ดได้นะครับเมื่อลงสนามจากบนมือครับหนึ่ง counter blast ดูหัวกองสามใบนะครับพอ Battle Sister ได้ไม่เกินหนึ่งใบลง rear นะครับแล้วที่เหลือเนี่ยก็เรียงไว้บนกองการ์ดนะครับก็เรียกได้ว่าเติมบอร์ดได้แล้วก็ได้ดูกองเช็คไปก่อนอีกทีหนึ่งนะครับบวกกับ Trifle นะครับพอมา combo กับ Vanguard ที่สามารถ set up หัวกองได้ค่อนข้างจะรุนแรงแล้วเนี่ยน้อง Trifle เองนะครับก็มีความสามารถในการห้ามพิทักษ์นะครับจากบนมือของอีกฝ่ายได้ด้วยนะครับก็เรียกได้ว่าถ้าเกิด late game นะครับมีเกรดสามใน soul เยอะๆนะครับเอา Trifle มาตีกดบวกกับ critical ที่เซตไว้บนหัวกองแล้วก็ห้ามพิทักษ์เนี่ยก็เรียกได้ว่าอาจจะสร้างเกมปิดที่รุนแรงได้เหมือนที่เราเห็นในเกมนี้ไปเลยนะครับหรืออย่าง Battle Sister Torihus นะครับที่มีความสามารถในการลงมาแล้วเซตหรือว่าโชว์หัวกองได้เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งใบที่เติมทรัพยากรได้ค่อนข้างจะดีเลยนะครับกลายเป็นว่าตอนนี้ Battle Sister เนี่ยแทบจะเรียกหัวกองนะครับลงมาเล่นได้แทบจะทุก turn เลยนะครับสำหรับ rear guard หลายๆใบที่ติด Battle Sister นะครับ ดังนั้นเนี่ยตรงนี้เลยเราจะเห็นว่าถ้าเราใส่ในส่วนของอามาเทราสึนะครับเอามาห้อยไว้นิดหน่อยใน deck นะครับเหมือนเป็น cri นะครับ อีกสี่ใบนะครับพอเราเปิดเจอนะครับแล้วโชว์เป็นอามาเทราสึได้เนี่ยกลายเป็นว่า Vanguard นะครับก็ยิ่งสร้างความกดดันนะครับเพิ่มคีเข้าไปใน main phase ให้อีกนะครับกลายเป็นว่าตอนนี้นะครับทางฝั่งของ Battle Sister ของอ่าของ Oracle Think Tank นะครับก็เป็นอีกหนึ่งสายที่ค่อนข้างจะน่าเล่นนะครับแล้วก็รวดเร็วแล้วก็รุนแรงสมกับเป็นแม่ชีแห่งการต่อสู้จริงๆเลยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ show match ในคู่นี้นะครับสำหรับคู่หน้าของพวกเรา Team Frigid จะเป็นอะไรนะครับฝากติดตามพวกเราบนช่อง YouTube ด้วยนะครับหรือสามารถจิ้มลิงก์ Discord นะครับใต้ description ของพวกเรานะครับเพื่อเข้ามาร่วม join community Discord ของพวกเรานะครับสามารถเข้ามาคอมเมนต์แล้วก็พูดคุยในช่องทาง Discord นะครับซึ่งเป็นช่องทางที่เราสามารถมองเห็นคอมเมนต์แล้วก็โต้ตอบได้อย่างเรียลไทม์มากกว่าช่องทางอื่นนะครับ หรือสามารถสมัคร Membership นะครับเพื่อเข้าถึง Exclusive Content ต่างๆนะครับในช่อง Discord ของเราได้นะครับหรือว่าเป็นท่อน้ำเลี้ยงนะครับให้กับพวกเราเพื่อสนับสนุนการทำคอนเทนต์แบบนี้ลงช่อง YouTube ต่อไปในอนาคตนะครับ สำหรับคลิปนี้พวกเราก็ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สำหรับใครที่อยากติดตามงานแข่ง Cardfight Vanguard format ภาษาไทย สามารถติดตามพวกเราได้ที่เพจ Team Frigid
โดยทางเราจะมี replay การแข่งขันประจำสัปดาห์ vlog งานใหญ่ประจำปี decklist และข้อมูลของ Cardfight Vanguard ภาษาไทย และขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของพวกเรา TSK Game หากว่าท่านใดอยากลองทำเกมเป็นของตัวเอง
หรืออยากได้คำปรึกษาในการสร้างเกม
ก็สามารถติดต่อที่หน้าเพจ TSK Game ตามลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปได้เลยครับเพราะคุณเองก็สามารถเป็นเจ้าของเกมได้ในราคาหลักพัน
เพราะคุณเองก็สามารถเป็นเจ้าของเกมได้ในราคาหลักพัน